เนี่ยนะครับนางวิสาขาใช่ไหมครับนางวิสาขาหรือนางสุชาดาเนี่ยถวายข้าวมธุปายาสนะครับน่าจะนางวิสาขาใช่ไหม พระเจ้าก็พอพอพอฉันเข้าไปเสร็จปุ๊บพระเจ้าอธิษฐานนะครับว่าถ้าพระเจ้าจะสำเร็จเนี่ยขอให้ฐานเนี่ยลอยสวนขอให้ฐานเนี่ยลอยสวนกระแสน้ำนะครับอ่า พระเจ้าก็อธิษฐานไปนะครับปรากฏว่าฐานเนี่ยก็ลอยสวนกระแสน้ำ แสดงว่าพี่ๆอย่าลืมนะว่าแสดงว่าเทวดาเนี่ยมีจริง ถ้าเทวดาไม่มีจริงแล้วเทวดามาดีดพิณสามสายได้ยังไง แสดงว่าการที่เราไหว้หรือขอเทวดาเนี่ย ส่วนตัวผมนะผมก็คิดว่า เขาอาจจะช่วยได้แต่อาจจะช่วยได้อยู่ที่เวรที่บุญที่กรรมเราด้วย นะครับในความคิดผมนะอ่า นะครับผมเชื่อว่ามีผลนะนะครับอ่าทีเนี้ยพอลอยพอลอยอ่าถาดเนี่ยลอยสวนน้ำเสร็จปุ๊บใช่ไหม ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเห็นพระพุทธเจ้านะครับฉันข้าวก็เลยเกิดความ อ่าเขาเรียกว่าอะไรเกิดความแบบไม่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 ศรัทธาในพุทธองค์ว่าเฮ้ยพระพุทธเจ้าทำไมเอ่อทำไมอยู่ดีเจ้าชายสิทธัตถะบำเพ็ญมาพร้อมกันกับเราแล้วทำไมอยู่ดีนึกไปฉันข้าวไปกินอาหารอ่าก็เลย ก็เลยแยกย้ายนะครับก็เลยทิ้งพระพุทธเจ้าไปนะปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็เลยเพ่นแนบไปเลยทิ้งพระพุทธเจ้าอยู่คนเดียวนะครับ อ่าพระพุทธเจ้าก็เลยอยู่อยู่คนเดียวเลยอยู่องค์เดียวโดดๆเลยนะครับก็เลยไปก็เลยไปพระเจ้าก็แสวงหาทางหลุดพ้นจนพระพุทธเจ้าบรรลุใช่ไหมพอพระเจ้าบรรลุเสร็จปุ๊บพระเจ้าก็ไปโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก่อนเลยนะครับให้ตัดให้ดวงตาเห็นธรรมแล้วก็สำเร็จนะครับอ่าปัญจวัคคีย์ทั้งห้านี่คือพอพระเจ้าตรัสรู้เสร็จปุ๊บโปรดปัญจวัคคีย์เลยนะครับผม นั่นแหละ ถ้าถ้าไปดูในหลักศาสนาของเราเนี่ยก็มีพูดถึงเทวดาเยอะมากเลยนะ พูดถึงเทวดานะครับพูดถึงฤาษีนะครับมีฤาษีฤาษีเนี่ยเกิดก่อนศาสนา นะครับฤาษีเนี่ยเกิดก่อนศาสนาเรานะครับทีเนี้ยด้วยด้วยศาสนาพุทธเราเนี่ยนะครับไปกำเนิดเกิดอยู่ในศาสนาพราหมณ์อยู่กำเนิดเกิดท่ามกลางของศาสนาพราหมณ์นะครับจึงมีความสอดคล้องหรือเขาเรียกว่ามีความใกล้ชิดกันมาก นะครับทีเนี้ยบ้านเราเนี่ยนะครับมันเหมือนแบบว่าปนกันอะทั้งพราหมณ์นะครับทั้งพุทธทั้งผีเอามารวมกันนะครับเหมือนกับเราเนี่ยเป็นประชาชนเนี้ย เราก็มีรักโลภโกรธหลงถูกไหมนะครับถ้าจะให้เราไปไปเดินแบบหลุดพ้นอย่างเดียวผมเชื่อเหลือเกินว่าบุญวาสนาของแต่ละคนอ่ะมันมันได้ไม่เท่ากันหรอกครับทุกคน แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยในความเชื่อ หรือความศรัทธาในด้านของพระเครื่องวัตถุมงคลนะครับหรืออ่าเทพเจ้าก็ดีอะไรก็ดี ถ้าถามว่างมงายไหมนะครับ คนที่ศึกษาพุทธลึกๆเลยเขาก็จะบอกว่าโอ้ยงมงายไม่มีจริงหรอกพวกนี้งมงายทั้งนั้นผิดต่อหลักศาสนาอันนี้คือความเชื่อของคนที่ศึกษาพุทธลึกๆนะครับแต่ถามว่าคนที่เขาเชื่อก็มีเยอะนะครับคนที่เขาไหว้พระพิฆเนศไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะครับไหว้พระโพธิสัตว์ไหว้อ่าอะไรฮกลุกซิ่วไหว้อะไรนะอะไรติจูเอียะนะครับอ่าเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามในส่วนตัวผมนะครับ คือผมมองว่ามันคือความเชื่อของใครของมันถ้าเราเชื่อแล้ว แล้วมันมันไม่ทำให้เรา อ่าไปทำชั่วนะครับถ้าเราทำแล้วเราสบายใจทำแล้วไม่ก่อเวรก่อกรรมให้ใครทำแล้วไม่ได้รู้สึกว่าสติปัญญาเราน้อยลงนะครับ เราทำไปเถอะนะครับมันไม่ผิดหรอกครับผม นะครับมันไม่ผิดแล้วมันก็มันก็ถามผมว่างมงายไหม ผมก็มองว่า ถ้าทำแล้วนะครับ คือต้องบอกอย่างนี้ครับพี่ผู้ที่มีความเชื่อเรื่องพวกนี้เรื่องการไหว้เทพเจ้าไหว้พระไหว้สิ่งต่างๆเหล่านี้คนเหล่านี้เป็นคนที่ต่อให้ทำชั่วเนี่ยก็ทำได้ไม่เยอะเพราะว่าเป็นคนที่มีความเกรงกลัวต่อบาปนะครับคนที่ไหว้พระไหว้เทพไหว้คือเอาง่ายๆว่าศิษย์มีครูทั้งหลายเนี่ยนะครับคนเหล่านี้เขาจะไม่ทำความชั่วนะครับเขาจะเป็นผู้ที่แบบว่าทำแล้วทำอะไรต่างๆก็จะนึกถึงครูบาอาจารย์นึกถึงเทพองค์นั้นองค์นี้นะครับคือมันเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งด้วยนะครับที่ ทำให้คนเนี่ยห่างจากความชั่วความเลวไปด้วยนะครับถามว่าถ้าคนที่ไม่มีความเชื่ออะไรพวกนี้เลยเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นคนที่ เอาว่า มัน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 พูดยากนะผมมองว่าความเชื่อเหล่านี้มันมันไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายหรือมันไม่ใช่สิ่งที่มันไม่ดีนะครับ